นี่ครับรายการ สี่ยกแปดดอกครับ นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เร็ว มาเร็วมาหกมาเร็วปักแป๊กเร็วปักแป๊กห้า ปักแป๊กหกเร็วปักแป๊กเร็ว เร็วโอ้โห นี่ครับจะปักแป๊กซัดไปหกดอกครับ คันแรกครับ นี่ครับ นกเยอะมากครับวันนี้สนาม เขาขยายบ่อวินนะครับ เก้านะครับ
ขาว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 สองสามมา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 ขาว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 สี่ห้าขาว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 มามา ไม่เป็นไรครับ
เบอร์ยี่สิบครับตอนนี้
น้ำมันยังไม่มีกินเลยถือมาจนเมื่อย นี่ส่งให้อยู่ ป๋าดูบุหรี่อยู่
เข้าตัว เอ หนึ่งนะครับ
ใหญ่แล้วใหญ่ สองใหญ่ดอกนึงเร็วใหญ่ สาม
มาสามดอกนะครับตอนนี้
เป็นการกุศลหมดเลยห้ามนกก็นกก็น้อยเหรอ ทุกล็อกก็ต้องยิงโดอ่ะพี่สังเกตได้เลย
เอ สามครับ
เร็ว เมาว่ะ สี่
หกดอกครับ เอ สี่ครับตอนนี้
สองนะจาน ฮัลโหลฮัลโหล สองเร็วฮัลโหล ฮึบ เร็ว เฮ้ย อะไรมา
มาสองดอกครับตอนนี้
มึงได้ถ่าย
สี่ครับถ่ายดิ
ชัดเจนไหม
ชัดดิ เฮ้ยโบเบกตรงไหนวะ ฮะ นี่เหรอตัวนี้เหรอ
ท้ายต่อต่อจากตัวนี้
อ๋อ กรงเหลืองอะเหรอ อ๋อ เอแปดเนี่ยคือก็ นี่ครับเจ้าโบเบครับ
เบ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  สามเบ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  สาม เบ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 
ฮะ
หัวเหลือง
หัวไหน
ข้างซ้าย
เนี่ยเหรอ นี่ครับตัวนี้นะครับ
เร็วเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว ถ้าขันไม่ตรงมาตามนี้
เอสิบเอ็ดครับหัวเหลืองครับ
ออกมาออกมาออกมา โอ้ ดีเร็ว ตามมาตามมาตามมาเร็วมาเร็วเร็วมา เร็ว ตามมาตาม
สามครับ
ไม่ติดมันเลย
เลยเลย
นี่ครับเจ้าบอกแป๊กครับ
หนึ่งสองสามสี่มา สามสี่มา
มา
ไม่เป็นไร
สามสี่มาสาม
สาม
สี่
สี่
ห้าหกมา
ห้าหกมา
ห้าหกมาลูกเร็ว
แป๊กแป๊ก
เอาแป๊ก
สี่ครับ เข้ารอบนะครับ
กรรมการเทิร์น
นี่ครับต่อไปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายดูอีกทีตอนยกชิงนะครับนี่ครับ